สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ TanadTiew Channel นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 2 ที่เราเดินทางมาถึงประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เมื่อวานมาถึงนะคะ ตอน6โมงเย็นก็นอน แล้วก็นอนยาวเลยตื่น6โมงเช้าเลยค่ะ วันนี้เรามีนัดค่ะ ที่เราได้ทำ appointment ไว้เกี่ยวกับจะมาฉีดวัคซีนนะคะ ที่ CVS Pharmacy สาขาใกล้บ้านค่ะ ตอนนี้พร้อมแล้วค่ะ นอนเพียงพอ ดื่มน้ำเพียงพอค่ะ พร้อมไปฉีดวัคซีนแล้วค่ะ ไปด้วยกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ CVS Pharmacy สาขาใกล้บ้านค่ะ ก็พกความพร้อมของร่างกายมาแล้วก็พาสปอร์ตหนึ่งเล่มนะคะ ค่ะ เราจะต้องไปถึง pharmacy นะคะ ไปด้วยกันเลย ตื่นเต้นตื่นเต้น ตรงนี้นะคะ pharmacy ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรา เอา appointment ของเรามาติดต่อตรงเจ้าหน้าที่นะคะ ว่าเรามี appointment ที่จะมาฉีดวัคซีนนะคะ โอเค และนี่เป็นบรรยากาศ ในห้องที่เขาให้มารอวัคซีน โอเคค่ะ ฉีดเรียบร้อยแล้วค่ะ โดสแรก Pfizer ค่ะ ตื่นเต้นมาก เดี๋ยวนั่งรออาการ 15 นาทีนะคะ ฉีดแล้วรู้สึกมั่นใจว่าเดี๋ยวเรากำลังจะมีภูมิคุ้มกันขึ้นมาแล้วนะคะ และนี่เป็นบรรยากาศนะคะ ในจุดที่คนมาฉีดวัคซีนและเมื่อสักครู่ฉีดในห้องนั้นค่ะ ค่ะ และหลังจากที่ฉีดวัคซีนไปแล้วนะคะ ผ่านมาแล้วทั้งหมด 4 วันค่ะ ก็เฝ้าสังเกตอาการตัวเองตลอด สรุปแล้วก็จะมีอาการก็แค่ตอนที่ฉีดวัคซีนนะคะ ตอนที่เข็มจิ้มลงไปในเนื้อเรา เราก็จะรู้สึกว่ามันหน่วงๆ แล้วก็มีอาการหน่วงๆอ่ะ อยู่ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ค่อยๆคลายไปค่ะ และในวันนั้นก็คือ แขนซ้ายนะคะ ก็จะยกไม่ค่อยขึ้นนะคะ ซึ่งเลือกที่จะฉีดข้างซ้ายเพราะว่าเป็นข้างที่ไม่ถนัดค่ะ และพอผ่านไปวันที่2นะคะ จนกระทั่งถึงวันที่4วันนี้ค่ะ ก็ไม่มีอาการอะไรใดๆเลยค่ะ และวัคซีนที่เลือกฉีดก็คือเป็นวัคซีน Pfizer นะคะ ซึ่ง Pfizer เนี่ยจะต้องฉีดทั้งหมด 2 โดสค่ะ และโดสที่ 1 กับโดสที่ 2 ก็จะต้องฉีดห่างกัน 21 วันค่ะ แล้วเดี๋ยว วันครบกำหนดฉีดโดสที่ 2 เดี๋ยวจะมา สังเกตอาการกันอีกทีนะคะ ว่าจะมีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะคะ และสำหรับการที่ได้มารับวัคซีนที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในครั้งนี้นะคะ ก็ต้องไม่ลืมที่จะขอบคุณนโยบายของทางประเทศเขานะคะ ที่ทำให้เราในฐานะนักท่องเที่ยวนะคะ ได้รับโอกาสดีๆในครั้งนี้นะคะ ขอขอบคุณจากใจค่ะ และหวังว่าทุกๆคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ อย่าลืมค่ะ ฝากกด Subscribe ช่อง YouTube TanadTiew Channel ไว้ด้วยนะคะ รวมถึง Facebook Fanpage TanadTiew ด้วยค่ะ เราจะยังอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกาต่อไปอีก1เดือนค่ะ รับรองว่าเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์สนุกๆดีๆมาให้ทุกคนได้ชมอีกอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ บ๊ายบาย